ที่จังหวัดปัตตานีครับนางพาติมอสดียาโมผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้มอบบ้านตามโครงการสร้างบ้านกาชาดจังหวัดปัตตานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่นายเผด็จนิ่มวันศิลป์ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีโดยมีนายอับดุลการีมยีดำนายอำเภอโคกโพนะครับได้กล่าวรายงานซึ่งทางด้านของอำเภอโคกโพเองก็ได้มีการพิจารณาในการคัดเลือกให้ครอบครัวของนายเผด็จเป็นผู้ได้รับโอกาสในการได้รับความช่วยเหลือในการสร้างบ้านดังกล่าวนะครับซึ่งนายเผด็จเองก็เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องจากว่ามีความพิการทางด้านร่างกายอาศัยอยู่กับมารดาซึ่งรายได้หลักของครอบครัวก็มาจากการประกอบอาชีพรับจ้างของมารดาในการดำเนินการก่อสร้างบ้านพักดังกล่าวนะครับก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างจากเหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรายขาวกำนันผู้ใหญ่บ้านนิคมสร้างตนเองโคกโพนะครับรวมงบประมาณในการก่อสร้างแล้วกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสองร้อย บาทนะครับ